สวัสดีเจ้า วันนี้ยายตองของกิ๋นลำ จะได้มาทำก๋วยเตี๋ยว ยายตองเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเน่อ ลูกหลานเน่อ ยายจะได้มาแป๋งก๋วยเตี๋ยวกิ๋นวันนี้ หื้อลูกหลานผ่อ แล้วก็ ยายตองเปิดร้านอยู่ตี้สิงห์เคิ่ง บ้านสิงห์เคิ่ง เจ้า แล้วยายตองจะเปิดร้านขายสองคนลูก ลูกสาว <laughs> เพราะยายตองอยู่บ่ดายง่อม หื้อไปกิ๋นแบบใส่กะปิอะหยังอี้มันบ่ค่อยได้ แต่จะเป๋นแก๋งอะหยังเอี้ยลูกหลานเอ้ย เดี๋ยวนี้ยายก็เลยมาลงขายก๋วยเตี๋ยวตึงลูกสาวเน่อ ต๋ามใก้นี่ใผสนใจ๋ก็สั่งแกร็บได้เน่อ ใผขี้คร้านมานะ มีหมดทุกอย่าง ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แล้วก็ อันนี้ก็เครื่องมันเน่อ อ่ะ ใส่เครื่อง กระเทียมเจียวเหียหน้อย แล้วก็ อันนี้ยายจะใส่พริกต้มยำเน่อ แต่ยายบ่ได้กิ๋นต้มยำ ยายชอบพริกคั่ว มันมีตึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ตึงเย็นตาโฟ มีหมดเลย หลายอย่างอยู่ สนใจ๋ก็สั่งแกร็บมาได้ นี่ยายกิ๋นอันเนื้อเปื่อย <laughs> ชอบกิ๋นเนื้อเปื่อย ลูกหลานเฮ้ย นี่ เนี่ย เห็นกะ กิ๋นหมูเปื่อยบ่ใจ้เนื้อ เพราะยายบ่กิ๋นเนื้อ บ้านยายบ่กิ๋นเนื้อ ขายก๋วยเตี๋ยวหมูเน่อ ลูกหลานเน่อ ก๋วยเตี๋ยวหมู เดี๋ยวก่อน ขอกิ๋นปลาเส้นหื้อสักสองเส้นเนาะ <laughs> ขายหื้อลูกหลาน หมู่บ้านเฮาเนี่ย บ้านใก้บ้านไก๋ ตี้อยู่บริเวณนี้ สนใจ๋ก็สั่งแกร็บมาได้เน่อ ลูกหลานตังบ้านซ้าว ใผจะสั่งก็สั่งมาได้ มากิ๋นจู๊ตี้นี่ก็ได้ มันบ่ใจ้ไก๋ เออ นี่หม้อก๋วยเตี๋ยวยาย นี่เน่อ สองคนลูกขายตวยกั๋น ก็ปรุงน้ำส้ม เพราะยายชอบกิ๋นส้มนี่ นี่ ปรุงน้ำส้มเหียหน้อย ใส่น้ำต๋าลเหีย เจิญจวนป้อแม่ปี้น้องลูกหลานมากิ๋นกับยายเน่อ ยายตองของกิ๋นลำนะลูกหลาน <laughs> ก๋วยเตี๋ยว
หมูรวมเจ้า
จิ้มเขาก่อน เหมาะ เหมาะแต๊ๆ หมู่ตี้ต๋ามใก้ ต๋ามตำบลบ้านเฮา ตำบลบ้านก๋างนี่สั่งแก๊บก็ได้เน่อ สั่งแก๊บก็ได้ จ้ะ ยายก็ว่าลูกค้าห่างเลย ยายก็มาถ่ายคลิป นี่นะ ยายกิ๋นหมี่ขาว นี่ ลูกหลานเลย ต้มยำก็มี เย็นตาโฟก็มี จวนลูกหลานมากิ๋นตวยกั๋น ตี้เหนือตี้ใต้ วันตกวันออก ตี้ใดก็ดี มากิ๋นกับยายตองเน่อ บ่ว่าปากใต้อีสาน หรือว่ากรุงเทพฯก็ดี ตี้ยายบ่ได้ลงคลิปนี่คือยายผ่าเข่าเป๋นรอบสอง บ่าเดี่ยวนี้ก่ำลังได้ 4 เดือน หมอเปิ้นก็จะหื้อกิ๋นหยังได้เป๋น 6 เดือนปู้นละ กิ๋นกะปิหยังบ่ได้เตื้อ แต่อย่างอี้นี่ยายก็กิ๋นพ่องอยู่ ลูกจิ๊นก็ใจ๊ลูกจิ๊นอย่างดีเน่อลูกหลานเน่อ ลำอร่อย <laughs> กระต่ายบ้านธิ กระต่ายบ้านธิ มากิ๋นยายตองพ่องเน่อ รับรองนะ ก๋วยเตี๋ยวยายตองนี่นะ ใผได้มากิ๋นติดใจ๋ไป 7 วันปู้นเน่อ <laughs> แหมกำนี่ปอละ กิ๋นอิ่มแล้วเน่อ ยายตองอวยพรหื้อลูกหื้อหลานอยู่ดีมีสุขกั๋นเน่อ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งติ่งหูกิ้งกิ้งหื้อยายตองตวย สวัสดีเจ้า ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเน่อ ยายตองของกิ๋นลำ มีหลายอย่าง เย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ มีหลากหลายอยู่ลูก สั่งผ่านแกร็บก็ได้เน่อ สวัสดีเจ้า